สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพพามาดู เนื้อที่แปลงเล็กๆนะคะสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการหาที่ทำแปลงการเกษตร ปลูกบ้านพักผ่อนหลังเล็กๆนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 200 ตารางวาหรือ 2 งานนะคะ อยู่ในเขต มงคลธรรมนิมิตรอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะคะ ด้านหน้าที่เป็นคลองชลประทานนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้าน ชุมชนไม่เปลี่ยวนะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่ ด้านหน้าที่กว้างโดยประมาณ 40 เมตรนะคะ เริ่มตั้งแต่มุมต้นไผ่นี่นะคะ เรื่อยไปจน สุด หน้าแปลงที่ ตรงมุมต้นมะพร้าวนะคะ เนื้อที่ด้านหน้ากว้างโดยประมาณ 40 เมตรนะคะ ด้านหน้าที่เป็นถนนคอนกรีต ที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัว อำเภอสามโก้โดยประมาณ 2 กิโลนะคะ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ เป็นที่ดินถมแล้วแต่เจ้าของเขาได้ปลูกต้นไม้ไว้นะคะ ปลูกต้นไม้สามารถเก็บผลผลิตได้เลยนะคะ มีมะม่วง ม่วงหางมะนาวโห่มะม่วง แล้วก็พันไม้ ต่างๆ มะนาว ที่ ถมแล้วนะคะ 200 ตารางวา ขายยกแปลงในราคา 450,000 บาทถ้วนนะคะ อยู่ในเขตตำบล มงคลธรรมนิมิตรนะคะ อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทองนะคะ วันนี้ทิพพามาดูแปลงที่สวยๆนะคะ พื้นที่เล็กๆสามารถทำการเกษตร อยากมีสวนเล็กๆนะคะ มีที่ปลูกบ้านหลังเล็กๆนะคะ อยู่ในชุมชนซึ่งไม่ไกลตัวอำเภอสามโก้นะคะ ด้านหน้าก็เป็นถนน คอนกรีต แล้วก็มีคลองชลประทานนะคะ ไฟฟ้าประปา เพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยวสังคมน่าอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ 0925816638 ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ทุกวันนะคะ วันนี้เรานำเสนอที่ดินแปลงเล็กอุดมไปด้วย พืช ผลต้นไม้ของเจ้าของเดิมเขาปลูกไว้นะคะ เป็นที่ถมแล้วเจ้าของเขายังไม่ได้ปลูกบ้านก็เลยซื้อมะม่วงซื้อพันไม้มาปลูกไว้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใด สนใจติดต่อ 0925816638 ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ทุกวันนะคะ ทิปขอฝาก กดติดตามช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมบ้านและที่ดิน กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ